จันทร์โอชายืนยันนะคะว่าประเทศยังมีประชาธิปไตย ซึ่งรัฐบาลและคสช.กำลังนำประเทศเดินตามโรดแมปสู่เส้นทางประชาธิปไตย พร้อมย้ำค่ะว่าการหารือระหว่างพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์และนายแดเนียลรัสเซลเป็นการกระชับความสัมพันธ์และติดตามสถานการณ์บ้านเมืองทั่วไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงการหารือระหว่างพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและนายแดเนียลรัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของประเทศสหรัฐอเมริกาว่าได้ชี้แจงถึงสถานการณ์การเมืองไทยและการบังคับใช้กฎอัยการศึกว่าจำเป็นต้องคงไว้เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศ
ไม่มีกฎหมายตัวนี้มันจะทำให้ทุกอย่างมันวุ่นวายหรือไม่ แล้วกฎหมายตัวนี้เราใช้ประโยชน์ตรงไหนบ้าง วันนี้ผมก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้เป็นรบกวนใครเลยไม่ใช่เหรอ ก็ทำให้เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยไง น้องๆพวกเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าถ้าไม่มีตรงนี้ก็ทุกคนเขาจะออกมาพูดออกมาแถลงออกมาอะไรต่างๆแล้ววุ่นวายไปหมดแล้วมันจะทำอะไรได้ไหมเล่า นั่นแหละขอแค่เดียวเรื่องเดียวเท่านั้นเอง
ส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้เข้าพบนายรัสเซลเช่นกันนั้นนะคะส่วนตัวไม่สนใจค่ะเพราะเป็นสิทธิสามารถพบกันได้ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยห้ามและการที่นางสาวยิ่งลักษณ์ระบุว่าประชาธิปไตยได้ตายไปจากประเทศไทยแล้วนั้นไม่เป็นความจริงเพราะประชาธิปไตยไม่เคยตายจากประเทศไทยซึ่งขณะนี้ประเทศอยู่ระหว่างการสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
ว่าผมอธิบายเขาว่าการที่ประเทศไทยจะต้องเข้มแข็งได้ในวันข้างหน้าเราต้องมีประชาธิปไตยที่มันสมบูรณ์คำว่าสมบูรณ์ก็คือว่าเลือกตั้งนะผู้เข้ามาในสู่การเลือกตั้งก็ต้องเป็นคนที่มีคุณภาพนะมีจริยธรรม คุณธรรมแล้วก็มีธรรมาภิบาล แล้วจะมียังไงก็ต้องดูคน ดูทั้งเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนน้อยนะครับ
ขณะที่พลโทกัมปนาทรุดดิษฐ์ผู้อำนวยการศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปหรือสปป.เชิญนายสิงห์ทองบัวชุมสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาพูดคุยหลังมีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์งดแถลงข่าวในวันที่มีมติถอดถอนซึ่งคาดว่าเป็นการเชิญมาเพื่อทำความเข้าใจในสถานการณ์ที่ประเทศต้องการความสงบเรียบร้อยและเดินหน้าตามโรดแมปของคสช.ผู้แทน